ตกหลายรอบแล้วนะคะพังไปหลายเครื่อง
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปแล้วก็แอร์แฟมิลี่นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ 11โมงครึ่งนะฮะกำลังจะออกเดินทางจากจำปาดงไป
อืม ใช่ สกลนคร
สกลนครนะฮะ
ค่ะ
พาแอนไปซื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำนะครับ
ไทยทำอีกแล้ว
อาชีพของเราเนี่ย ไม่โทรศัพท์พัง
ใช่ค่ะ
ก็ขาตั้งกล้องพัง
พัง
ไม่พังก็หายลืมไว้ที่ไหนสักที่อะไรไม่เนี้ยมันวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อะ ถูกค่ะ คือของเอ็นนี่สิบกว่าขาตั้งกล้องแล้วนะ มันหักหมดเลยค่ะทุกคน
พี่เสือนี่เพิ่งจะสี่อัน หายหนึ่งพังสาม
เสือ เสือเราว่าเราเชื่อมเป็นเหล็กดีไหม ขึ้นมาเป็นขาตั้งกล้องเนาะ
เนาะ เออ น่าจะมีใครออกแบบที่แบบเป็นเหล็กเป็นแบบแข็งแรงไปเลยเนาะ
มันจะได้ไม่ต้องซื้อ ไม่พูดถึงว่าทีมช่างเรายูทูบเบอร์ก็ทำได้นะ
เออ
ลองเนาะ
ลองออกแบบกันดู
เออ เพราะว่าเราเครียดมากเลยอะ
อืมงั้นมันพังไวมากนะฮะทุกคน
แล้วขาตั้งกล้องก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ
อืม
ก็มีแต่หลักพันขึ้น เคยซื้อสองพันกว่ายังไม่อยู่เลยนะ
อ่า
หักอีกแล้ว โอ้ยเลือดไหลครับพี่น้อง จนโทรศัพท์เครื่องนี้พังแล้วนี่ยังไม่ได้ซ่อมนะคะใช้บางคนบอกว่าเห็นแสงเนาะแต่ว่าแสงมันมัน
อืม อืม
เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงตรงตรงจอตรงเนี้ยมันแตก
อืม
เออจอจอแสงมันแตก
มันก็เลยเป็นแสง
ใช่มันมันจ้าจ้ามานะอืม
จ้า ออกมา อื ม
แล้วซ่อมก็คงจะเกือบหลักหมื่นนะ FC เอ้ย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็นี่แหละ อ่ะอ่ะก็มีสองสาวไปด้วยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ สาวฟางสาวสาวเดียค่ะ นี่ อ่า
ฟางเดีย
เพราะว่า
ฟางเดีย เสือแอน
ทำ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 ไมทำไมถึงอยากไปด้วยลูกอ่ะทำไมถึงอยากไปด้วย
เดี๋ยวไปเดินห้าง
เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆจะกลับอ๋อน้องน้องตองก็จะกลับ
อ๋อ วันนี้ วันนี้เพื่อนๆกลับกกอกกันเยอะเลย
เออ น้องตองก็จะกลับ
น้องตอง
นาดี โอ้ไม่ใช่
ไอ้ยน้องพลอย
อ๋ออีก
อ่าแอดมินน้อย
แอดมินอีก นับตังค์อีก
นับตัง โอ
เออ
้
คือลุงวางอีก แม่พีอีก
อ้าวเหรอ
สาวเจ้ยอีก
อ้าว
เออแนนอีก
โอ้
โอ้โห
เงียบเหงาเลยอย่างนี้
เออ นั่นแหละเหลือ
อืม
ก็เหลือแค่ไม่กี่คน ก็เลยเหงา
ไม่เป็นไรมีพี่เสืออยู่คนหนึ่งก็เหมือนกับมีสิบเอ็ดคน
อ่าใช่ เออ
เสือสิบเอ็ดตัวไง
เสือสิบ เสือสิบเอ็ดตัว เออ ใช่ มันพูดถูกว่ะ พูดถูก
เดินทางปลอดภัยเด้อป
เออปูเด้อจะเดินทางปลอดภัย
ู อ้าว
เอ้า เฮ้ย พี่นาทีเฮ้ย
บอส
เฮ้ยทางเจอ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 ใครเจอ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 ใครกลางทาง
เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย บอสไปไหน
เจอเจอใครกลางทาง ไปซื้อขาตั้งกล้อง
เออถือของ
ขาตั้งกล้อง
เอ้าจะพาไปหาของเทปตายาย
เอา
ไปบ้านผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็เอาของซื้อของมาเต็มเลยซื้อของเต็มเลย
เอา
เออ
เอาไงไปที่ก่อนไหมหรือไปที่หลัง
ค้าง
สรุปว่า
สรุปว่า ไปทำคอนเทนต์ตรงนี้ก่อน
เมื่อกี้บอสนาทีบอกว่าคุณยูนะให้
อืม
อ่างบมาซื้อของไปมอบให้คุณตาคุณยายที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงบอก
จ้า เออ ที่ยายที่แกมาขายของนะ
อืมแกอยู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงแหละ
เออ อ่ะยายสมอนก็คงจะตกใจว่าทำไมกลับมาคืน
เอาเด็กๆ แล้วก็ลงไปนั่งเล่นพักผ่อนรอก่อน ครึ่งชั่วโมง
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ไม่ถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่เจอพี่นาทีก็เดินไปแล้ว
เออ
ยายสมอนสงสัยแล้ว
โอเค มีคนทำหน้างงสงสัย
ยายสมอนสงสัยแล้ว
เออก็คือยายสมอนแหละ
ยายสมอนสงสัยแล้วว่าว่าทำไม
เพราะเป็นมนุษย์ขี้สงสัยอยู่แล้ว
ว่าทำไมกลับมาคืน
อืม
เออ ลืมอะไรหรือเปล่าเนาะโอ้โห งานเข้าเลยพี่น้อง เฮ้ยงานเข้าเลย
ไม่ได้เพิ่งจะถ่ายคลิปอะไรนะ มอบมอบเงินค่าขนมให้หลานไปห้างใช่ไหม
โอ้งานเข้าเลยเมื่อเจอรถคันนี้
ไม่ได้ไปแล้ว
เจอรถคันนี้มา
โอ้บอสนาทีมา บอสนาทีมา
บอลนาทีมาพร้อมกับมีของเต็มหลังรถจะไปมอบให้คุณยาย
เต็มหลังรถเลย
ไปบอกคุณยายไหนอ๋อคุณ
เหรอคุณยายไหน
คุณยายที่มาขายผักขายปลาเนี่ยแหละ
ยายที่มาขายของอ่ะ โอ้รู้แล้วรู้แล้ว ไปเอาเสื้อผ้าลูกแกมาด้วย
บอสยูให้งบ มาซื้อของไปมอบให้คุณยาย
เราจะไปมอบของให้กับคุณยาย
อืม
เออบ้านห้วยน้ำเที่ยง
ใช่ บ้านห้วยน้ำเที่ยงนี่เอง
ไม่เมื่อกี้ถ้าไม่เจอพี่นาทีก็ไม่ได้กลับหรอกเจอกลับ
เจอกลางทาง
น่าจะ
คุณนาทีน่าจะให้สองสองช่องใหญ่ ๆ นี้ไปก่อนเราจะได้ฟัง
ไปไปก่อนนะ
ไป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 
ไม่ คือเราไปทำความดีเราต้องเผยแพร่ให้ FC เห็นเยอะๆ
เออเราไปทำความดี
อ่า
เราไปตอนไหนก็ได้ไปตอนบ่ายต้นเที่ยง
เออ
ไม่ไม่เสือ
ก็ได้
คิดว่าช่องใหญ่ไม่อยู่เราจะได้ใหญ่แทนไงเราจะได้ปังปัง
ฮะ ไม่ บอสเสือจะไป เออ
เฮ้ยบางบางอะไร
โอ้
เราอุตส่าห์ไป
เออ
พี่นาที
เดี๋ยววันนี้ไปไปไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปบ้านผู้ใหญ่เพิ่มเที่ยงกัน
เออ
ครับ
เราจะเอาผ้าห่มไปช่วยตายายแต่
เอาเอาเอา
อ่ะเดี๋ยวดูดู
ว่าเรา
โอ
ก่อน
เราไปดูก่อน
ดูก่อนนะคะ
้
ไปของใช้
โอ้เต็มเลยครับพี่น้อง
บอส
เดี๋ยวเราเอาไปช่วยคุณตาคุณยายอันนี้เป็นของคุณยู
ไปบอกคุณยายนั่นมารับเอาด้วย
คุณยูฮะ
ข้าวของเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
ยูให้มาสามพันบาท
ที่สำคัญนะฮะ
ยูสั่ง คุณยูให้ตังค์มาสามพันบาทก็เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวหลายๆคนจะได้มีคอนเทนต์ถ่ายกัน
โอ้บอสยูน่ารักมาก อืมนะฮะ
นะอยู่ลงไม่อยู่ก็เหงาๆกันไหม
ครับ
โอ้
เหงาไหมเหงาไหม
ย
โอ้ยวันนาที
บอส
เราดูนะฮะ
บอกว่า
เต็มหลังรถเลย
โอ้โห คนหัวลุก
อย่างนี้งานเข้าเนี่ย ปิดร้านเลยปิดตู้เลย
ปิดตู้เลยเหรอ
เอามาอีกสองขวด
บอสเขาบอกว่า.
น้องเหรอ
ให้บอสกินแล้วนะ
นะไง
คุณนาที
ฮะ
เออ
เมื่อคืนนี้ดูคลิปอยู่นะ
โอ้โดนบิดหูอะดู
อืม
แล้วทำไมสาอีกอ่ะ
ไหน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 หูไหนหูหูแดงเลย
หูชาเลย
หูแดงเลย โอ้
ยังเหลืออยู่เนาะยังโชคดียังไม่ยังอยู่นะ
โหดู หลักฐาน มีหลักฐาน
กำลังจะทำลง TikTok เขาเดินมาข้างหลังวูบ
เออ
หน้ามืดเลยยานี้ เวลาโดนเมียบิดหูนึกถึงหน้ายายาหน้ายานี้โผล่ขึ้นมาเลยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่น่าเลยคอมเมนต์บอกยานนี่คนแรกเลย
ยานี้แล้ว
เห็นในคลิป short
เออ
เออ
ครึ่งชั่วโมงหกพันคลิป short อะ
ก็มีผ้าห่มมีมี
เออเออ
ครับ
ผ้าห่มแล้วก็มี
โอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเรายาย
ที่นอนปิกนิก
มีเสื้อผ้ามีของเล่น
ตายาย ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีของใช้ชามแล้วก็ไม้แขวนเสื้อแล้วก็ตะกร้า
ครับ
มาเต็มคันหลังหลังรถเลย
ยายไปขายขายของนี่
ครับ
เต็มเลยจัดเต็มฮะ
อ่า
ให้ยายขาย
ยายแกขาย
เดี๋ยวเราไปบ้านผู้ใหญ่
ยาย
ของ
บ้านกัน
ครับผม
จ้ะ
เราต้องเข้าไปหาข้อมูลก่อน
ไปมอบ กี่เจ้านี่หลายหลายเจ้าใช่ไหม
ค่ะ อืม
เดี๋ยวขอเวลา
หลายเจ้าหลายคนเดียว
โอ้ยมอบให้ยายคนเดียว
เขามีหลานหลายคนไง
โอ
ขอเว้ลาแป๊บหนึ่ง
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด่วนเลย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่า
ไปไปไปเร็วๆ
อ๋อ
พี่แอร์ถือหน่อยผมเข้าน้ำก่อนนี่ครับดู
ไปเลย
ขอบคุณนะน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของบอสนาทีและบอสยูนะทุกคนนะครับ
นี่นะคะ
เห็นแล้วก็ประทับใจนะฮะแล้วก็รวมถึงนะฮะลุงพลป้าแตนนะฮะ
วิวมาแล้ว
ที่เป็นเหมือนกับอ่าสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่นะฮะให้พวกเราได้มีโอกาสนะครับทำบุญนะทำสิ่งดีๆนะฮะในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ วาระนะครับเป็นอ่าเราเรียกว่าเป็น CSR ชนิดหนึ่งนะทุกคนนะเป็นการตอบแทนนะสู่สังคมเนาะนะฮะเพราะว่านะเราอยู่ในชุมชนนะฮะที่นะมีอ่าชาวบ้านนะฮะมีอ่าประชาชนอยู่รอบๆบริเวณนี้นะฮะหลายหมู่บ้านหลายร้อยหลังคาเรือนนะฮะการเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกันนะล้วนเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการจรรโลงให้สังคมเราน่าอยู่นะเกิดนะการแบ่งปันน้ำใจนั่นเองนะครับผมนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เราถ่ายตั้งแต่ออกเดินทางแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
มีใครอยู่บ้างใครอยากใครมาคอนเทนต์มา.